ปาดพี่น้องสาวแพรวเพิ่งย่างขึ้นมาหอดค่ะเขาตำหอดโคกหอดเขามึงเนี่ยมาพ่อเนาะค่ะ เห็นแล้วงกเหลืองออกเป็นหมูเลยค่ะเป็นหมูเป็นจุ่มเลยพนาบานเบิร์ดนี่จากซ้ำเนาะค่ะ มาจากมาเก็บน้องกันค่ะ โอ้ยเป็นตาสะออนค่ะเนาะค่ะ หนึ่งดอก บ่เอาอันนี้เนาะค่ะ บ่เอาอัน บ่เอาบุกมัน สองดอก สาม ดึงเอาดึงเอาเลยได้ค่ะพี่น้อง สี่ ห้า หก โอ้ เจ็ด แปดโอ้ยบ่พอสิบซ้ำเนาะค่ะมีเก้าดอก เก้าเนี่ย โอ้ พี่น้อง อย่างงามเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็ดชุดแรกแหกหมาเนาะเนาะค่ะพี่น้อง ก็เห็ดนะคะอีกสองดอกค่ะ เห็ดดอกหนึ่ง พ่อเห็ดอะไรอีกหมู่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ดอกยังแข็งอยู่เนาะพี่น้อง เห็ดผึ่งไข่ตุ่มหนึ่งงามๆเลยค่ะหรือว่าเห็ดผึ่งข้าวเจ้าเนาะค่ะ นี่ก็แมนค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้ค่ะก็มาพบมาพอกันในโคกทั้งเขาคือเก่านะคะพี่น้องเอาก็มาพบมาพอหน้าตากันจักน้อยเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรก็มาโคบ้านสะพานหินเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะก็ได้นำมาแหน่จักน้อยเนาะค่ะก็ได้เห็ดละโงกหมู่นึงนะคะเห็ดละโงกบานก็เห็ดนาเลเห็ดผึ่งไข่หรือว่าเห็ดผึ่งเขาล่ะค่ะ เอ้ามื้อนี้สาวแพรสิมีความมันมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำใดเฮาก็ไปลุ้นกันเรื่อยๆคือเก่านะคะมาลักยามโคกเพิ่นค่ะมื้อแหน่พี่น้องไปค่ะ เห็ดเพิงแดงดอกใหญ่ๆงามๆดอกหนึ่งค่ะ พ้อเห็ดกอดอกหนึ่งค่ะ บานงามๆเลยนะคะ ท้องยังขาวๆอยู่ค่ะ แม่นเห็ดเผิงอีหยังล่ะค่ะมดคือตอมตอมเต็มเลย เอาได้ซ้ำบ่ล่ะฮะ โอ้บ่ได้ดอกนะคะพี่นะ เปี้ยแล้วไหมคะพี่น้อง เห็ดละโงกขาวดอกนึงค่ะพี่น้อง บานสีสาเพื่อเอาบุกเนาะค่ะ เห็ดกอค่ะ พ้อเห็ดกออีกแล้วค่ะ สองดอกเนาะค่ะ เอาได้บ่บุค่ะพี่น้องดอกเนี่ย เบิ่งก่อนเนาะค่ะ โอ้เอาได้อยู่เนาะค่ะ เอาได้บ่บุดอกนี่เบิ่งอีกก่อนเนาะค่ะ แตกเนาะค่ะมันขึ้นเงาเพชรบ่ได้ เอาได้อยู่ค่ะ เห็ดเผิงนกยูงอีกดอกหนึ่งค่ะ ละโงกเหลืองอีกสามบานค่ะ เห็ดเผิงนกยูงหัวเขียวดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ก็แม่นค่ะ ท้องมันอยากแดงเนาะค่ะฝนบ่ตกใส่ ตุ่มน้อยๆอีกตุ่มนึง สาวแพรวพ้อเห็ดกอจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่อยู่เนาะค่ะแต่ว่าสีจักดอกก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ พี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เท่าที่เลียวเห็นเลยค่ะบ่ทันได้ เคลียร์เบิ่งเนาะ ดอกจุ่มๆงามๆนี่เนาะดอกนั้นก็ได้ มืออีกดูค่ะ เชื่อพ่อ เอาสาวแพรวหาก่อนเนาะค่ะพี่น้องสิไล่ตาเนาะค่ะ อีกเดี๋ยวเนาะค่ะแต่ว่าดอกนี้เสียวได้บ่ล่ะพี่น้อง คือขูขบขบสิล่ะค่ะ เอาดอกเนาะค่ะ เบิ่งดอกนี้มันสิเป็นได โอ้ดอกนี้ก็ท้องกำลังดำเนาะค่ะแต่เอาได้อยู่พี่น้อง นี่ว่าต้องเว่าถึงเลยเนาะค่ะงามค่ะค่ะตูม ทะเลอีกดอกหนึ่งค่ะ งามๆเลยนะคะ ย่างไก่เห็ดก็ดอกนี้สวยค่ะเกือบมันเหยียบพี่น้อง มันเหลี่ยมตาเนาะค่ะ นะคะอีกสองดอกค่ะ หนามันแตกเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ตูมมันค่ะ อีกตูมนึง มีอีกสองดอกค่ะ โอ้ขาแข็งดีนะคะ เห็นว่าดอกบ่งามก็ได้ แต่ดอกนี้ บ่เอาดอกค่ะไปฮอดบ้านก็เปื่อยซื่อๆ ดอกนี้เอาได้อยู่นี่แต่ว่าขาอันบ่งามมันซื้อเนาะค่ะ อีกสองดอกค่ะ เห็ดหมูนี่ก็ส่งไงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ห่างๆคือกัน เห็ดก็ดอกนึงค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ ดอกหนึ่ง ดอกบานพองงะงะดอกหนึ่งค่ะ หมูมันนะคะ เห็ดโคกนี่มาแห้งค่ะพี่น้อง ส่งออกเป็นหมูอยู่เนาะค่ะ พี่แดงเนี่ยว่ามันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ขามันอยากแห้งเนาะค่ะ ดอกก็แห้งค่ะ ส่งสิแห้งแต่ก็เขาทายอยู่เนาะค่ะเห็ดกอน่ะ อือ มันอิหยังกินเพิ่นล่ะ หมู่เดียวแต่ว่าก็ออกย้ายกันเนาะค่ะ เห็ดก้อยตุ่มหนึ่งค่ะ ตุ่มน้อยๆงามๆเลยเนาะค่ะ พ้อเห็ดกออีกดอกหนึ่งค่ะ จะสิเป็นช่วงใดดอกค่ะเห็ดกอดอกนี้ก็ได้ โอ้ยเห็ดกอเมี่ยงคือเหี่ยวจังสี่ค่ะ ดอกยังงามๆอยู่นะคะแต่ว่าเหี่ยวคล้ายๆว่ามันบ่พอน้ำค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งเห็ดผึ้งแดงดอกนี้ดูค่ะมันสิเอาได้บ่โอ้ได้อยู่พี่น้อง แม่งกินนานซื่อๆเนาะค่ะแต่ว่ามันก็ยังแข็งๆ ดอกนึงค่ะ ดอกนี้ด้วยค่ะใส่การได้บ่ ว่าได้อยู่เห็นว่าเฒ่าก็ได้ใส่การได้อยู่เนาะค่ะ พ้อเห็ดผึ้ง ไตไก่ค่ะดอกนึงที่แรกนึกว่าเห็ดผึ้งขมเนาะค่ะบ่แม่น นี่อีกดอกนึงค่ะใส่ได้บ่เนาะได้อยู่เนาะค่ะแข็งโป๊กเลยพี่น้องพุ่นน่ะแต่มีดกับปาดขาก็บ่อยากเข้าเนาะค่ะ ดอกหนามบ่งามมาซื้อเนาะค่ะ อีกดอกนึง เบิ่งค่ะถ้าจับเห็ดผึ้งอันนี้เบิ่งมือ สีมือเปลี่ยนเลยเนาะค่ะ เห็ดผึ้งสาดอีกดอกนึงค่ะตูมนึงพี่น้อง เอาเก็บน้ำกันสองคนกระเบาอีกก็ได้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะ ไปลุ้นต่ออีกค่ะ อืมว่าเห็ดละโงกแล้วค่ะแม่นอีหลีเนาะค่ะ นี่ก็มี ดอกเดียว อ๋อ เห็ดละโงกเหลือง <laughs> เบิ่งมือสาวแพรวจับเห็ดอัน ผึ่งไตไก่เนาะค่ะพี่น้อง เอาทำความสะอาดข้างนอกนะคะ เห็ดละโงกบานนึงจ้ะเห็ดละโงกเหลืองเนาะ หันมาพ่อตูมมันเข้ามาพ่อบานนะคะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวกับบ่าวอีทแล้วนะคะ เอาสองคนก็ถือว่าเต็มกระต่ายอยู่นะคะถือสิว่าเต็มหลายกระสร้าง ก็ถือว่าได้แน่อยู่เนาะค่ะแต่ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดบานเนาะบ่าวอีทเพิ่นก็ย่างไปหาเก็บเรื่อยๆเพิ่นก็มาใส่กระตาเรื่อยๆกับสาวแพรวนะคะก็เต็มจนได้เนาะค่ะพี่น้องที่แรกเพิ่นนึกว่าสิบ่ได้เห็ดเนาะค่ะแต่มาที่แรกๆนะเฮ็ดให้ดีใจหลายพอเห็ดละโงกบานบางเครื่องบางข้างเป็นจุ่มอยู่เนาะค่ะ สาวแพรวก็ดีใจเบิดนะคะก็นึกว่าเห็ดสิหลายเนาะพอไปแท้ๆก็ย่างจนเมื่อยจนลอยกันละค่ะอืดคักนะคะ เอ้าสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็มีความหมายเป็นเห็ดเพิงเห็ดละโงกบานเห็ดก้อนนะคะเอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี่แล้วนะคะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนะแม่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ